อย่าถ่ายตอนขัดได้ไหมถ่ายเอาตอนเท่ๆหน่อย โอ้โหตอนนี้
<laughs>
รักใจรัก
เหมือนขัดรถยนต์เลยนะครับ
แล้วเราขัดเราก็มีความสุขกับมันนะ ใช่ไหม
ลำนี้เป็นเรือที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับในประเทศไทยนะครับก็คือเรือที่
เจอคุณแตงโมกันแล้ว
จับนะครับคุณแตงโมเนี่ยเฮียสมพงษ์ครับสวัสดีครับนี่ครับโอ้โหนี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ เจอท่าไหนเจอท่านี้เจอท่านี้
จับท่านี้จำได้จำได้เฮียกล้าจับได้ไงเนี่ย
อะ
กล้าเหรอผมยังไม่กล้าเลยนะคือหน้าคว่ำด้วยใช่ไหมเฮีย
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ย เวลามีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะน่าเกลียดไม่น่าเกลียดก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออเออเออ
แต่เราว่าเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มันจะน่าเกลียด เราต้องให้ความเคารพกับคนที่เสียชีวิต
เออเออเฮีย
ไม่ว่าเขาจะน่าเกลียดยังไงเราก็ให้ความเคารพกับเขา
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วเรือเนี่ยที่เขาตามหาเนี่ยเต็มแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะเฮีย
อ๋อคุณแตงโมเขาอยากจะขึ้นเรือผมฮะ
ใช่ไหม
เพราะว่า
<laughs>
เคย เขาเรียกว่าอะไรนะ แกมาดนใจฉันหาผมครั้งหนึ่งตอนตีสี่
อ ตอน ครับครับเฮียเจอกี่โมงนะครับตอนนั้น
ตอนนี้เจอบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งโอ้โห
15 แต่ผมตื่นตีสี่วันนั้นอ่ะ
ตื่นตีสี่
ครับตื่นตีสี่แล้วทีนี้แกมาดนใจนิดนึง
ครับ ครับ
แล้วเราก็ภาวนาว่าถ้า เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไปประชุมที่โรงงานก่อนนะ หลังจากประชุมแล้วเนี่ย ตอนบ่ายโมงอ่ะผมจะเอาเรือลง
ครับ
ถ้าคุณแตงโมอยากจะเจอผมนะ
ครับ
อยากจะเจอให้มาเจอให้ผมเจอง่ายๆแค่นั้นเอง
ครับ อ่า ครับแล้วเฮีย
ผมออกจากนี่ไปเนี่ย15 นาทีเลี้ยวซ้ายเนี่ย
อ๋อเลี้ยวซ้ายจากตรงนี้นะครับอันนี้ก็
เลี้ยวซ้ายนี่ไปเกาะเกร็ด
ครับ
นี่ออก เจ้าออกปากอ่าวออกทะเลไปไอคอนสยาม
ครับ
ครับ
ก็ข้างขวานี่สะพานพระปิ่นเกล้า
ถูกต้องครับ
อ่า
ออกไปทะเลไปไอคอนสยาม
ครับผมครับครับ
ตรงนี้ไปเกาะเกร็ด
อ่าอ่า
ไปพระราม 7
ครับเฮียเคยขับออกทะเลไหม
ยังเลย
ยังเลย
ลำนี้ยังเลยลำนี้เพิ่งซื้อมาใหม่
ครับผม ของเดิมนี่เฮียขับอะไรมาก่อนเจ็ตสกี
เจ็ตสกีออกทะเลบ่อย
นะครับออกทะเลมาแล้วเหรอเห็นเฮียเคยขับไอ้นี่ด้วยคาราวานเจ็ตสกีไปอะไรนะไปเขื่อนภูมิพล
ออกทะเลบ่อยบ่อย บ่อย โอ้ยทุกที่เลย
เหรอเขามีคาราวานเจ็ตสกีด้วยเหรอ
เขื่อนภูมิพล โอ้ไปที40 ลำ
เหรอโอ้โห ไม่น่าเชื่อมีคาราวานแบบนี้ด้วยนะ
ที่ ลงภูมิพลขี่ไปดอยเต่าเลย
ครับครับ
ขี่ไปดอยเต่าเลย
เฮ้ยเฮีย
ตอนนั้นดอยเต่าที่บก.เอารถไปหมุนอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นนะถือว่าน้ำแห้งแล้วนะ
ครับครับครับ
สมัยก่อนน้ำเยอะแยะเลย
อ๋อ
นี่แห้งไปแล้ว
ได้ได้ได้ตอนนี้เฮียมาขัดเรือเองเลยนะดูแลเองเลย
มาบริการบก.
โอ้ยขอบคุณมากเลยเฮีย <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวไปเชียงใหม่บก.ต้องเอาเรือมารับผมไปด้วย
เรือ ได้ได้เรือพายผมมีเรือพาย <laughs> เฮียสมพงษ์ครับเรือขอความรู้หน่อยอันนี้บกมาเรื่องเรือนี้ไม่รู้เรื่องเลยศูนย์เลยเฮีย
โอเคครับ
เรือพวกนี้เขาเรียกเรืออะไรเฮีย
speed boat
speed boat
ครับ
speed boat มีเล็กกลางใหญ่ไหมครับเฮีย
มีแต่ถ้าหมายความว่า ถ้ามากกว่า ลำนี้มัน23 ฟุต
23 ฟุตอ๋อนี่เขียนไว้เลยเหรอ
23 ฟุต 23 ฟุตเรือเนี่ยเขาจะเรียกเป็นฟุต
ทุกลำต้องเขียนงี้ไหมครับ เป็นฟุตครับครับ
แต่ถ้ามากกว่า40 ฟุตเนี่ยเรียกว่าเรือยอชต์
อ๋อครับครับครับ
เรือยอชต์นะฮะเรือยอชต์
อันนี้คือพูดถึงฟุต
ฟุตนี่พูดถึงลักษณะของเรือ
นะครับ ครับผมครับ 40 ฟุตขึ้นไปเรียกเรือยอชต์นะครับ
ครับ เรือยอชต์ ต่ำกว่า40 ฟุตลงมาไม่ใช่เรียกว่าเรือยอชต์
นี่เรียกว่า speed boat คราวนี้
เรือลำนี้เนี่ย
เฮียเขาตามรถละเขาจะถอยแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร ลำนี้เขาเรียกว่า inboard มัน
inboard
มีอยู่เครื่องอยู่2ประเภท เฉพาะ speed boat นะฮะ
ครับ
มี inboard
ครับ
กับ outboard outboard ก็คือมีเครื่องคาบอยู่ข้างหลัง inboard ก็คือเครื่องมันซ่อนอยู่ข้างในเรือ
อ๋อ อ๋อครับครับครับอันนี้คือ inboard นะครับ
ครับครับ inboard แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปลงไปก่อน
เฮียไม่กลัวตกแล้วนะนี่กำลัง เรือกำลังสไลด์ลงนะครับ
ลงจาก ramp
เรือนี้
ลงที่ ramp
ชื่อว่าสัจธรรมนะครับชื่อสัจธรรมของเฮียสมพงษ์นะครับ นี่เราก็ ต้องเอาเรือลงน้ำครับ นี่เป็น วิธีการเอาเรือลงน้ำครับ เดี๋ยวลูกพี่ก็ปั่นขึ้นสองล้อหลัง ขึ้นได้ขึ้นได้ นี่มาถ่ายทำนะครับให้เห็น วงการนี้อย่าถามบก.มากนะครับท่านใดมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาแต่อย่าถามครับไม่รู้เรื่องครับ
เขาเรียกว่า no idea
No idea ไม่ใช่แล้วออกไอเดียไปเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวปล่อยไข่
มันไม่ได้ไก่อะไรมันทั้งฟาร์มทั้งหมูทั้งหมามาหมดเลยเพราะเราไม่รู้เรื่องเฮีย ต้องถามเยอะๆถามแล้วก็จะรู้เฮีย อันนี้คืออะไรครับมา เอาไปคล้องไว้
โอ้ยจับไปก่อนนะ
ครับ เฮียแล้วเรือพวกนี้มันไม่มีหลังคาเหรอ
มี
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าออกเย็นๆอย่างเงี้ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ล่มแล้ว
อ๋อครับครับคือหมายความว่าเราใส่หลังคาเสริม
พับ เสริมพับเก็บ
ครับ ครับครับ
มุกได้
อย่างนี้เครื่องมันกี่ซีซีแก่แรงม้าครับ
ตัวนี้2,400
2,400
2.4 2.4 มา
2.4 เบนซิน
เบนซิน6สูบ
มีเทอร์โบไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีเทอร์โบ6 สูบ
ตัวนี้ยี่ห้อโมคูเซอร์
โมกูเซอร์ ต้องมีการ burn ก่อนด้วยนะ เนี่ยเครื่องนี้เป็นเรียกว่าเครื่องซ่อนอยู่ข้างในนะครับตัวเครื่องอยู่ที่ใต้เบาะนี่ครับใต้เบาะอันนี้นะฮะนี่ครับเครื่องจะอยู่ตรงนี้ครับ
ต้องผูกไว้ก่อน มีตรงนี้ด้วยนะ
อันนี้คือเบาะเหรอครับ
เบาะเสริม
ด้านใต้ก็คือ เครื่องยนต์นะครับเฮีย
ใช่
นี่อ๋อเรากางเบาะกลางนี้
แล้วคุณก็ตรงนี้ได้
อ๋อ
แล้วคุณก็นอนอย่างนี้นะฮะ
นอนท่านี้แล้วเราต้องใส่ belt ไหมเฮีย
ถ้าเรานอนเฉยๆไม่ได้วิ่งก็ไม่เป็นไรนอนได้แต่ถ้าเรือวิ่งห้ามนอน
ห้ามนอนไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่ง
ก็จะวันทำงาน10 ชั่วโมง 10 โมงครึ่ง
ตอนนี้ก็นอนได้นะครับ
โอเคไหม
ก็คือเราต้อง
อย่างนี้มันต้องไปทะเลไปเกาะนะ
ขี่จักรยาน ได้ขี่ตัวเอง
นี่กระบวนการนะครับเราต้องกดนู่นกดนี่นี่นั่งนั่งอ๋อนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะได้อีกเบาะหนึ่ง
นี่นั่งได้อีกเบาะหนึ่ง
ในเรือนะครับแล้วตรงนี้เราพับได้ไหมครับไม่ได้แล้วเนาะ ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
เรายืดได้เรานั่นได้
ครับ ครับผมครับครับ
เรือหัวเรือนี่มีห้องนอนด้วยนะ
โอ้มีห้องนอนไม่เห็นมีเลยตรงไหนครับ
นี่ฮะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเปิดห้องนอนให้
ห้องท่า
เปิดเก๊ะไปเลย
โอ้มีห้องน้ำห้องท่าด้วยเหรอผมเพิ่งรู้
ไม่มีห้องน้ำ
เดี๋ยวเราไปดู
เปิดเก๊ะบน เปิดเก๊ะบน
โอ้นี่เหรอนี่เหรอโอ้โห ไม่รู้นะเนี่ย จะไปรู้ได้ไงเพิ่งมาครั้งแรก เพิ่งมาครั้งแรกโอ้มีห้องลับ อ๋อนี่ นอนได้ มีเก็บตรงนี้ได้อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะครับเขาจะดีไซน์ให้แบบ ครบถ้วน แอร์ก็
ถ้าเป็น generator เนี่ยเสียงมันจะดัง
ครับ โอ้เฮียถามหน่อยลำนี้ กี่บาท400,000โอ้โห 400,000ใช่เฮีย4 ล้าน4 ล้านนะผมก็พูดเล่นไปนะเฮีย เฮียสมพงษ์ผมขออนุญาตรีวิวนะรีวิวเลยเฮียกำลังกดปุ่มอะไรครับเฮีย
ผม
ถนน
เนี่ย ปุ่มอะไรเนี่ย
ผมจะเปิดปุ่มเครื่องให้คุณดูคุณช่วยบิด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 แต่ไม่ต้องสตาร์ทนะบิดไปเลยพอ
วิ่งมาเรื่อยๆบกเก่าเปิดยังอ่ะ
นี่เฮียเกาก็มาด้วยครับผมเฮียเกาสวัสดีครับเฮียเกานิโตะนะครับ Header Turbo ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกบก ครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้
ช่องวิเชษ
ตอนนี้ไม่ใช่
วันนี้เฮียเกาเฮียสมพงษ์พาผมมาลาบตูดนะลาบตูด
ไม่ เป็นไร
<laughs> ลาบตูดที่ได้นั่งนะครับเฮีย
ใช้คำว่า
มันต้องไปเปิดตรงนู้น
เราไปรถเราเข้าป่ากันเยอะแล้วเที่ยวนี้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน
อ่า อ่า
ไม่เป็นไร
ความรู้สึกเปลี่ยนโมเมนต์ใหม่เรามาลงเรือการลงเรือเนี่ยครับผมมันก็จะได้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่า
อย่างที่เราไปดูข่าวตามทีวีว่าเขาตกยังไงเขาฉี่ยังไงเดี๋ยวเฮีย
ไม่เป็นไร
อ่า
เก้าจะสาธิตให้ว่า
เดี๋ยว
ฉี่ยังไงไม่ให้ตกเรือ
เฮียเกาเอาเลยเอาเลยดีดีดี
ดีไหมครับผมเดี๋ยวเราจะฉี่ยังไงไม่ให้ตกเรือ
ไอ้รุ่นนี้มันมีที่โหนน่ะรุ่นนี้มันมีที่โหนน่ะ
จริงๆมันมีที่โหนมีกระไดหมดแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้แบบไหนอย่างไร
ครับครับอันนี้มันมีราวเหล็กนี่ไง
นะเดี๋ยวอันนี้เป็นการแซวกันเล่นๆแซวกันเล่นๆนะครับผม
ครับผมครับครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาสมาชิกอีกสองท่าน
นะฮะลำนี้นั่งได้กี่ท่านเนี่ยครับเป็นเก้าอี้เหมือนกับ10ท่านเหมือนเป็นเก้าอี้รับแขกเลยนะครับ
ลำนี้นั่งได้10
เฮียเกานี่ก็เจ็ตสกีก็เล่นด้วยโอ้หุ่นเลยยังฟิตนะครับ
ครับ ครับ
มาเรืออย่างนี้นะเฮียเกา
ครับ
มันทำให้ผมรู้สึกว่าคนที่เชี่ยวชาญทางบกมาเรือนี่ก็ประหม่าไปเลยนะ
เดี๋ยวครับ
แต่ก็จะได้อีกความรู้สึกหนึ่งนะ
ครับ
ความรู้สึกหนึ่งว่าการที่เราเข้าป่ามันก็จะได้ความรู้สึกว่าไปเป็นเพื่อนไปอะไรกัน
อ่าอ่า
แต่พอมาเรือเนี่ยเราจะได้ลมเย็นสบาย
ครับครับ
แล้วไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะ
อ่า
ตกลงกันได้ไหม
แล้ว เป็นเพื่อนกันนะเฮียสังเกตได้นะเจ็ตสกีลำเดียวออกไม่ได้เพราะอะไรเรือเป็นอะไร
อ่า
ก็ไม่มีใครช่วยแบบเดียวกับรถยนต์รถโฟร์วีล
อ่า อ่ายังเดินกลับได้ไง
เข้าป่าคันเดียวก็ไม่น่าเข้า
ได้เดินเท้ากลับบ้านไง
ใช่ไหมฮะ
<laughs> แต่เรือไม่ได้
เรือไม่ได้ยังไงก็ต้องรักกัน
อ่า อ๋อ
<laughs> รักกันไปด้วยกันครับ
อ่ะ
เชิญดูเครื่องเลย
ผม
ดูเครื่องยนต์นะดูเครื่องยนต์เดี๋ยวได้กลับกล้องก่อน สวยนะ นี่เรามาดูขุมพลังนะครับเครื่องยนต์เท่าไหร่นะครับ
คอมเพรสเซอร์
2,400 ใช่ไหมครับ
4,500
2,500
โอ้ยสี่พันอะไร 4,500
4.5
4.5 ม้า
4.5
2,500
2,500 ซีซี
250 250 ซีซี
250 ซีซีเครื่อง4
เฮ้ยไม่เฮียได้เหรอ
2
2,500
2,500
2,500 ซีซีนะครับ 2,500 ซีซี
แรงม้าและไอ้นี่ลิตร 4.5 ลิตร
4.5 ลิตรนี่เท่ากับว่า 4.5 ลิตรนี่ก็คือเปรียบเป็นรถยนต์
ซีซีเอาใหม่เอาใหม่
นะ 4,500 ซีซี
4.5 ลิตร 4,500 ซีซี
เครื่อง 250 ม้า
นะครับ 250 แรงม้านะครับมี four slow ไหมเฮีย
อันนี้เราจะใช้คำว่าเครื่อง
<laughs> ไม่มี
inboard
inboard เมื่อกี้เฮียสมพงษ์บอกแล้ว inboard ก็คือ
เครื่องอยู่ข้างในเครื่องอยู่ข้างใน
เครื่องวางอยู่ใน ถ้าเราเห็นทั่วไปเครื่องมันจะเป็นเหมือนกับตัวใหญ่ๆห้อยข้างนอกนะครับ
ที่เครื่องห้อยข้างนอก อันนั้นก็เรียกว่าเครื่อง outboard ครับผม
outboard นะครับ
จะเรียกว่า outboard ครับผม
นี่นะครับเป็น inboard โอ้โหนี่ยังมีเครื่องข้างในว่างอยู่เลยนะครับ
ห้องกว้างเยอะฮะ
เป็นเครื่องเห็นเฮียเขาบอกไม่ใช่เทอร์โบ นะครับ
อันนี้
เป็นเครื่องเป็น
ไม่ใช่เทอร์โบ
สี่เบนซิน
ครับผม
4,500 ซีซี
ครับ
250 แรงม้านะครับ
อันนี้เกียร์ต่อ
อ๋อครับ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 
ไม่เป็นไรฮะอย่าเพิ่ง
เรามาดูกันนะครับว่าปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรนะครับ
บอกผมส่งโลไปแล้ว
นี่ roof backlight
เดี๋ยวจะเมาเดี๋ยวผมไปยืนข้างบน
cockpit light
ได้
นั่งในเรือก็ได้เฮีย
ไม่นั่งในเรือก็เหมือนกันเฮียยืนข้างบนดีกว่า
OBD Service
ไม่เมาค่ะคลื่นไม่แรง
เมาคุณรู้ได้ไง
คนไม่เคยเมา
แตรนะครับเกียร์
แต่เราบ่อยลงบ่อยๆไม่เป็นไรแต่เราลงบ่อยๆไม่เป็นไรแล้ว
นะ
เฮียไปปลูกหัวเฮียปลูกเรา
ไม่ตรงนี้แดดมันเดี๋ยวต้องถอยหลังมานิดนึง
แล้วสังเกตด้านซ้ายมือ
เอานะเดี๋ยวผมรีวิวก่อนนะครับมาตอนนี้นะครับปุ่มอะไรบ้างครับเฮีย
ถูกต้องถูกต้องเข้ามีในเข้ามาในป้ายรับฝากเรือนี่เลย
ครับ ไอ้นี่ speed
speed ความเร็วนะครับความเร็ว
ครับเข้ามาเลย
ความเร็วเป็นไมล์
รถเข้ามา เลยครับรถผม
เป็นไมล์
ครับ
จอดอยู่รถเฮียเหลียงจอดอยู่
ส่วนนี้รอบ
รอบอ๋อรอบเครื่องบนรถยนต์เนาะ
ครับ รอบเครื่องมันรถยนต์
ครับผมครับ
เข้ามาในรั้วกั้นที่ว่ารับฝากเรือนี่เลยครับซ้ายมือครับ
ตัวนี้ตัวพิมพ์สำหรับ ตัวกระดกขึ้นกระดกลงมันจะมี
วิ่งเข้ามาครับเฮียเดี๋ยวจะจอดเข้ามายัง
พิมพ์บังคับว่าเวลา เรือมันเอียงไปข้างหนึ่งเราก็ปรับ ให้มันเอียงอีกข้างหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องเรียกคนย้ายมา
เดี๋ยวผมไปออกทะเลออกไปดูเฮีย
รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ไปแล้ว
อ๋อเรียกว่าสร้างสมดุลอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับใช่ไหมประมาณนั้นนะ
ใช่สร้างสมดุลถูกต้องแล้วนี่น้ำมัน
ครับผมครับครับ
แล้วตรงนี้ก็ GPS
GPS นะ
GPS มีทั้ง Netflix มีทั้งอะไรยกครบหมดเลย
ครับผมครับครับ
ออกทะเลไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
ครับ
แล้วปุ่มพวกนี้นะเฮียยังไม่บอกเลย
ปุ่มพวกนี้ก็คือพวกไฟพวกอะไรต่างๆนะฮะ
อ๋อครับครับ
ครับมีวิทยุมีอะไรต่ออะไรทุกควบคุมพวกนี้หมด
ครับครับ
พวกนี้ตัวนี้ก็ตัว operate หรือเขาเรียกว่าตัว control คันเร่ง เรือไม่มีเกียร์
เรือไม่มีเกียร์
เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเองเกียร์1 เกียร์2ไม่มี
ครับผม
slow ไม่มี full time 4 low 4 high ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
no แต่
แล้วเวลาเบรกอะครับเบรก
เบรกก็ อยู่เบรกก็คือเราถอนจากคันเร่งมันก็เบรกแล้ว
อ๋อเพราะน้ำมันต้านไว้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ตัวนี้ มันมีโหมดอยู่หลายโหมดด้วยกันคือ
ครับครับ
มีโหมดแบบจอดท่าโดยที่เวลาเราเร่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการเร่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% มันจะได้ไม่กระโชกหักเรือจะได้ไม่โดนอะไรเสียหาย
อ๋อครับครับเรือจอดท่าอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับ
นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องก่อน
สิบปากว่าไม่เท่ามือเห็นให้มือตาเห็นนะครับ
นี่ผมก็กดโหมดตรงนี้
อ่า
มันก็ช้า เอาดันไปเลย
อ๋อนี่โหมดกดโหมดให้ช้าเพื่อจะออกท่า
ช้า เพื่อจะเข้าท่าออกท่า ตอนนี้ผมกำลังจะกดพินลง
กดพินลง
เก็บนี่ก็เรือลงแล้วพินก็คือหางเสือเมื่อกี้นี้ฮะ
อ่า อ่าอ่า
โอเคลงสุดแล้ว
อ่า
ไปแล้ว ทิ้งเหียเกาด้วย
อ่า โอ้ย ลูกเมียผมนี่ต้องกินยาแก้เมาไว้เนี่ยฮะ
ไม่ต้องเมาแล้ว
ไม่เมาแล้วฮะ
เพราะเดี๋ยวนี้เหล้ามันขึ้นราคาด้วย
แล้วเรา โอ้ยังกินไม่ได้ครับผมยังอยู่ในช่วงการบนอยู่
ไม่ได้ให้มันลงราคากัน
นี่นะครับเรากำลัง
ตอนนี้เราก็เข้าเกียร์ว่างแล้วก็กดโหมดตัวนี้ช้าออกทิ้งเพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องงานนั่นละ
ครับ ตอนนี้เราถ้าเราโทษทีข้างตรงข้ามผมนี่มันเป็นอะไรนะครับทองเนี่ย
รัฐสภา
อ๋อรัฐสภาผมไม่เคยมามุมนี้นะฮะ
ไอ้ที่สร้างมาหลายหมื่นล้านแล้วหลังคารั่ว
อ๋อนี่เหรออ๋อครับครับครับ
เนี่ย
แล้วนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไป
เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปเกาะเกร็ดพระราม 7 ไอ้ที่บอกว่า
ครับผมครับ
เนี่ยเรือที่วิ่งมาก็คือเรือด่วนนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับครับ โอ้ยังผมยังไม่เคยนั่งเลยเฮียไอ้นี่มันเป็นเรือสาธารณะเนี่ยฮะ
ใช่เรือด่วนไฟฟ้านะฮะไฟฟ้า
เอ อ เออเดี๋ยวไปรีวิวเดี๋ยวไปหยอดตังค์ขึ้นกันยังไม่รู้เลยราคากี่บาท20 30ป่ะไม่รู้นี่
ตัวนี้สั่งมาจากจีน
อ๋อตัวนี้เหรอครับ ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเรืออะไรเนี่ยมันข้างอะไรฮะยกขึ้นสองข้างอย่างเงี้ยมันเรือไม่มีท้องอ่ะ
เรือเขาเรียกว่ากำมะลา
อ๋อกำมะลาทำไมชื่อมันไทยอย่างไร
ไม่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ากำมะลา
ครับอ่าโอ้
แต่ลิ้นเราไม่ไปนะฮะ
อ่า
ลิ้นเรากินปลาร้าเยอะมันก็กลายเป็นกำมะลา
อ่า อ่า อ่าอ่า
อันนี้ใช้ไฟฟ้าสั่งมาจากจีน
อ๋อ ครับครับอ๋อแล้วเฮียกินน้ำมันเบนซิน
ตัวนี้เบนซินเพียวๆเลย
ต้องมีแก๊ส96 95อะไรไหม
โอ้แก๊ส95แล้วเดี๋ยวไอ้ลูกยางมันจะมีปัญหา
อ๋อต้องเก้าไอ้95เพียวๆ
เพียวๆเลย
นะครับแล้วเฮียไปเติมที่ไหนอ่ะมีปั๊มเหรอ
ตอนนี้ ผมก็มีแถวนี้ก็มีบางทีเราก็หิ้วมาได้
ครับครับ
นะฮะไฟฟ้า
อ๋อ แล้วผมจับตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเขาจับได้นะ
ได้หมดครับ
เดี๋ยวไม่รู้นะกลัวกลัวทำอะไรไม่ถูกอ๋อครับครับครับ อืม
เนี่ยเราก็นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งได้
อ่า ให้ผมจะถ่ายรูปไป
อ๋อโอเคครับ
อันนี้คือท่าที่เฮียยืนตามหาคุณแตงโมใช่ไหม
เนี่ยยืนท่าเนี่ย
กี่โมงเฮียยืนตั้งแต่กี่โมง
ผมออกบ่ายโมง 15 นาทีก็เจอแล้ว ออกจากท่านี้
อ๋อโอ้โหเขาตามกันตั้งหลายวันเฮียออก15 ทีเจอเลย
เขาเรียกว่า ลบเหลี่ยมงูเห่า
โอ้ อ่า
ไม่หรอกคุณแตงโมเขาอยากจะนั่งเรือผม
อ่า อ่าอ่าโอ้โห
เนี่ยสมมติว่าเรือเอียงไปข้างนู้นใช่ไหม
ครับใช่
ผมก็มาปรับสมดุลตรงนี้ผมก็ผลักไปอยู่ตรงข้ามเดี๋ยวมันก็เอียงมาข้างนี้
เพราะอะไรมันถึงเอียงไปข้างนี้
มันมีทีมแถบไฟฟ้า เขาเรียก ตัวบอร์ดตัวไอ้เขาเรียกว่าปีก
อ่า
control ด้วยไฟฟ้า
ครับแล้วทำไมมันไม่ทำงานอัตโนมัติเองไงอ่ะ
มันไม่อัตโนมัติเนื่องจากสาเหตุว่าถ้าอัตโนมัติต้อง15 ล้าน
<laughs> โอเคโอเคเป๊ะเข้าใจเคลียร์ครับ เรือพวกนี้เราต้องขออนุญาตต่อภาษีอะไรไหมเนี่ย
มีครับขอทะเบียนครับ
อ๋อ
มีต้องมีใบขับขี่
ถ้ามีใบขับขี่
มีฮะ
ปีหนึ่งภาษีเท่าไหร่ครับเฮีย
ปีนึงภาษีไม่กี่ตังค์หรอกฮะเพราะเสียครั้งแรกก็ทำมา10,000 กว่าบาทเองแต่เราให้คนเขาทำนะ
หมื่นกว่าบาท
แต่จริง 10,000 กว่าบาทแต่ถ้าเราไปวิ่งเองก็ไม่เกิน 3,000
ไม่เกิน3,000แล้วต่อปีอะครับต้องมีอะไรไหม
ต่อปีก็เสียค่าภาษีนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เท่าไหร่ครับ นิดเดียวนะเท่าไหร่
ประมาณหลักพันเองนะ
อ๋อครับครับ
หลักพัน 2,000 เอง
ครับครับครับ
รถไฟฟ้า
เรือลำนี้ราคาประมาณ4 ล้านบาทนะครับ4 ล้านบาท นะ มันมีหลายรุ่นไหมครับหลายระดับไหมครับหลายราคา
ตอนนี้มีหลายราคามีเป็นถึง40 ล้านเลย
โอ้โห40 ล้านก็ไปเรียกเรือยอชต์แล้วใช่ไหม
เรือยอชต์แล้ว
อ๋อถ้าไม่ระดับ speed boat เนี่ย
แล้วลำดับ speed boat มีอีกลำหนึ่งของยี่ห้อเดียวกันเนี่ย จะเข้ามาเนี่ย30 กว่าฟุตเนี่ย15 ล้าน
โอ้โห ครับครับครับ
นิดหน่อยนะ15 ล้าน
อ่าอ่าอ่าแล้วกลางคืนเวลาเฮียขับเฮียทำไงเฮียเห็นเหรอ
มัน มีไฟทั้งหมด ในระบบไฟฟ้าเนี่ยเขามีความมาตรฐาน
ครับ ครับครับอ่าอ่า เรียก
นี่ที่เห็นทรายนะ
ครับ
เอามาจากอยุธยา
อ๋อ อ่าอ่า
ไม่ได้ดูดมาจากอยุธยานะ
มันมีลำหนึ่งที่ล่มนี่แต่เขาไม่กู้เลยใช่ไหมเฮีย
อ๋ออยู่นู่นอยุธยาอยู่ตรงสามแยกไอ้ตรง
อ๋ออ๋อ
วัดพนัญเชิงผา
เอาอย่างนี้เฮียหยุดได้ไงเฮีย
ผมก็เกียร์ว่างก็หยุด
อ๋อเกียร์ว่างก็หยุดแล้ว
เกียร์ว่างแล้วก็ใส่เกียร์ถอยลงนิดนึง
อ๋อแรงต้านใช่ไหมแรงต้านของน้ำอ๋อครับครับโอ้นี่
นี่เรือทรายนี่ส่วนใหญ่เป็นเรือเหล็กทั้งนั้นเลย
ครับ ครับครับ เรือพวกนี้ก็ที่เสียดุลและล่มไป
ใช่ใช่
ลำหนึ่ง
ใช่ใช่
เฮียแล้วถ้าพวกนี้นะ เฮียกลัวอะไรมากเนี่ยกลัวท่อนซุงไหมเฮียต้องดูไหม
กลัวอย่างเดียวไม่มีเงินเติมน้ำมัน
<laughs> อ่านี่ก็ขำดีนะเฮียนะ
เพราะว่าในเรือที่เราก็คุ้นเคยกับมันมาเป็น 10 ปีแล้ว
อ่า อ่า ครับ อ่า
ไอ้คำว่ากลัวอะไรเราไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรเราเพียงแต่ว่าเราขับเรืออย่าประมาทอย่างเดียว
อ่า ครับ อ่าอ่า
ไอ้ตรงไหนที่เราคิดว่ามันจะเสี่ยงเราก็ไปช้าๆหน่อย
ครับครับ
ตรงไหนที่เรากลางคืนเราอ่านเกมไม่ออกกลางคืนเราอ่านรูปแบบไม่ออกมันก็ช้านิดนึง
อ่า ครับครับ
ก็ไม่เป็นไร
อ่าอ่าแล้วเวลาเฮียแล่นเรือเนี่ยเฮียขับท่องเที่ยวไปเส้นไหนบ้าง ส่วนใหญ่
ก็ไปหมดฮะไปเกาะเกร็ดไปอยุธยาไป ปากน้ำไปอะไรได้หมด
โอ้โหถึงอยุธยาขึ้นไป
โอ้อยุธยาสบายเลย
ครับผมครับครับ แล้วก็มีออกทะเลสามารถออกได้ไหมต้องแจ้งใครไหมว่าเราจะออกทะเลอย่างเงี้ยสมมติ
ออกทะเลไม่ต้องแจ้งครับ
ครับ
เสรีภาพ
อ่า
จะออกเมื่อไหร่ก็ได้ฮะตี 5ตี
ครับ
4ได้หมดแล้วไม่ต้องไปแจ้งใคร
ได้หมดแต่ทะเลน่ากลัวไหมมันมีหิน
แจ้งอย่างเดียวเลยแจ้งเมีย
อ่า
บอกให้เมียแล้วรู้ว่าเราจะออกทะเล เรือเราก็ระวัง จะพาไป
สนับสนุนโดย Nitto Header Turbo เร็วแรงไร้ขีดจำกัด สนใจติดต่อร้านท่อไอเสียใกล้บ้านคุณ หรือโทร 028925991 Nitto Header Turbo